เอาละครับ nine eleven S T คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวเราไปดูกัน S T นะครับ นี่คันนี้ดูได้เลยที่ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ฉลอง หกสิบ ปีของ nine eleven นะครับ ซึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้เนี่ย ผลิตเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คัน นี่ ตามปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ ที่มันเริ่มลายผลิต nine eleven ขึ้นมานั่นเองนะ คันนี้ได้เป็นสี Shore Blue นะครับ ภายในเป็น Heritage สีน้ำตาลตัดดำ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ ล้อเนี่ยเป็นล้อสีขาว Lightweight นะครับ เบรกเป็นเบรกเซรามิก ข้อแตกต่างระหว่างข้อแตกต่างระหว่างคันนี้กับ จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ คือคันนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ที่เขาเรียกว่าเบาลง Aerodynamic น้อยลงนะครับ Front Nose แล้วก็ตัวบัมเปอร์หน้าจะดูมีความ subtle มากขึ้น การที่จะแยกระหว่าง Touring กับ S T ก็คือแบชด้านหลังอันนี้คือหนึ่งอย่างแล้วนะครับ แล้วก็คือด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะมี Intake แล้วก็เป็นตัว Aerodynamic ที่เห็นได้ชัด ทุกคนจะต้องรู้นะครับว่า S T เนี่ยมันมีน้ำหนักเบาที่สุดใน nine eleven ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันเบานะครับ นั่นก็คือ Front Bonnet นะครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อตรงนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมด หลังคาคาร์บอนไฟเบอร์ ประตูเช่นเดียวกัน นี่อันนี้ก็โชว์ว่า Icon of Cool Design Heritage นะครับ มีเขียน nine eleven S T ตรงนี้ ภายในเป็นสีน้ำตาลดำสวยงามมากๆนะครับ หน้าจอก็มีสีเขียวสวยงามมาก นี่ ความเป็นน้ำหนักน้ำหนักเบาแต่เป็น Heritage นะครับ ตรงที่จับตรงนี้ก็เป็นหนัง ไม่ใช่เชือกทั่วไป โคตร detail โคตร art โคตรงานศิลป์นะครับ Stitching กลิ่นของเบาะนะครับ คอนยักผมจะบอกว่า เราจะรู้ว่าหนังนั้นมีคุณภาพมากแค่ไหน แค่ใช้จมูกดมกลิ่นนะครับ แล้วก็เอามือลูบก็จะรู้เลยทันทีนะ โลโก้นะครับก็จะมีความเป็น Heritage นะครับ นี่ภายในเนี่ยครับฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ คันนี้เนี่ยความเป็น เอส ที ของเขานะครับ ก็คือเขาเป็นเกียร์ manual นั่นเอง ซึ่งเกียร์ manual เนี่ยเป็น manual ที่ขับง่ายมากๆนะครับ เวลาโยกเกียร์ manual เนี่ย ตัว ratio ของเขาจะมีความสั้นกระชับนะครับทำให้เข้าเกียร์ได้ feeling ที่สนุกแล้วก็กระชับ แล้วก็เข้าเกียร์ง่ายมากๆ nine eleven S T นะครับ จริงๆแล้วท่อเนี่ยแทบจะเป็นแบบเดียวกับตัว จี ที สาม อาร์ เอส นะ แต่มันอาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เชื่อมกันมันทำให้ใน eleven S T คันนี้เนี่ยมีเสียงที่ดังกว่า จี ที สาม อาร์ เอส นั่นเอง ทาง Head Design หรือ Head Tech ของ Porsche เขาก็ได้บอกนะครับว่าใน eleven S T คันนี้เนี่ยทำมาเพื่อให้แตกต่างกับตัว จี ที สาม อาร์ เอส เพราะว่าตัว จี ที สาม อาร์ เอส เนี่ยเขาต้องการที่จะให้เป็นรถที่ลง track ได้สนุกดิบที่สุด แต่สำหรับ nine eleven S T นั้นต้องการให้เป็นรถที่เอาไว้ขับบนถนน B Road B Road ก็คือถนนตามหุบเขาเลี้ยวโค้งตามธรรมชาติให้เราได้ดื่มด่ำกับเสียงของตัวรถและธรรมชาติที่อยู่ข้างหน้านะครับขี่ตามโค้ง พร้อมกับเปลี่ยนเกียร์ manual shift ไปในตัวทำให้มันผสมผสานกับความสนุก แล้วก็เพลิดเพลินต่อบรรยากาศรอบข้างได้ดีนั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่ชอบ nine eleven S T คันนี้สี Shore Blue มีเลข หกสิบสาม ล้อสีขาว ล้อน้ำหนักเบา คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำเป็นรถที่เบาที่สุดในไลน์ของ nine eleven ก็สามารถทักฟูจิเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ช่องติดต่อใน description นะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ ขอบคุณที่ยังกดเข้ามา เพราะว่าฟูจิหายไปนานในช่อง YouTube ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ และถ้าใครอยากเจอคันจริง หรืออยากเก็บสะสมคันนี้ไว้ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คันในโลก ไม่ถึง สิบ คันในประเทศไทย คนที่เป็นเจ้าของ คน คนที่จะได้เป็นเจ้าของ nine eleven S T คันนี้เนี่ย รถจะเป็นคนเลือกเจ้าของเองครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เป็นเจ้าของมัน แต่คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้เป็นเจ้าของครับ แล้วเจอกันตัวจริงที่ bautohaus Outlet Rama ทรี และฟูจิจะพาเดินดูครับ เสียงเร้าใจ ภายใน Luxury เนียบ นี่คือรถที่ควรค่าแข่งแก่การเก็บจริงๆ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ